สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านค่ะ มาพบกับเรรินนะคะ ที่ปรึกษาการขายของโชว์รูมฟอร์ดพระนครมอเตอร์ สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ และในวันนี้ค่ะมากับรถนะคะของครอบครัวอีกเช่นเคยค่ะ กับรุ่น Next Gen Everest นั่นเองค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นของสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในคลิปกันนะคะ แล้วก็มาชมในส่วนของการตกแต่งที่ได้รังสรรค์ให้กับลูกค้านะคะคันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างแต่งอะไรบ้างแล้วออกมาหล่อแบบนี้ มีส่วนไหนบ้างที่เพิ่มเติมเข้าไปค่ะ ก่อนจะไปรับชมค่ะ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Channel YouTube ของ Ford Pro ดีๆด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรลินนะคะ ในการทำคลิปรีวิวให้กับลูกค้าแล้วก็เป็นในส่วนของการติดตามนะคะ ว่าเรลินจะมีรถรุ่นไหน ของ Ford Ranger หรือว่า Ford Everest นะคะ มาให้ลูกค้าได้รับชมกันแบบนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ และในส่วน ของเจ้าคันนี้นะคะ เรามาดูค่าตัวของเขานะคะ ค่าตัวของเขานะคะมากับราคามาตรฐานอยู่ที่ 1,484,000 บาท และเป็นสีพิเศษด้วยนะคะ สี Sedona Orange ค่ะ จะเพิ่มจากราคาปกตินะคะอีก 12,000 บาท แล้วก็มีการเพิ่มเติมในส่วนของแพ็กเกจเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ชั้นสูงนะคะ เป็นการเพิ่มเติมเข้าไปให้เหมือนกับตัวท็อป 4x4 ของ Titanium Plus นั่นเองค่ะ ก็จะมีระบบนะคะช่วยเหลือมากมายในการขับขี่เป็นเทคโนโลยีกับ Ford Everest คันนี้เลย ราคาค่าตัวนะคะก็บวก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 ไปนะคะ ก็จะจบกันอยู่ที่ 1,536,000 บาทกันเลยค่ะ แล้วมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ ในส่วนของด้านการตกแต่งค่ะ เห็นหล่อๆแบบนี้ด้านหน้าเลยค่ะพลาดไม่ได้กับชุดกระจังหน้าใหม่ทรง Raptor รุ่น V6 นั่นเอง เราทำการ custom สีนะคะ ตัวอักษร Ford FORD สีดำตัดขอบด้วยตัวสี Sedona Orange ให้ดูมีมิติเพิ่มความหล่อหนุกนุนให้แบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟ mini light ที่อยู่บนกระจังด้านหน้าด้วย 3 จุดแบบนี้นะคะ เป็นแสงไฟสีส้มนะคะ ให้ติดนะคะ ควบคู่กับชุดไฟหน้าที่เป็นไฟ LED รูปสีแคมป์นะคะที่จะติดส่องสว่างนะคะสำหรับการขับขี่นะคะ บนท้องถนนนะคะ เป็นแสงสีขาวให้แบบนี้เลย ไฟ mini light อ๋อตัวนี้โทษทีนะคะ เป็นแสงสีขาวด้วยตอนนี้ลูกค้านิยมแสงสีขาวกันเลยนะคะ ปกติจะเป็นแสงสีส้ม ลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ ว่าอยากได้สีส้มหรือสีขาวค่ะ และในส่วนของชุดกันชนด้านหน้าค่ะ รอกันเพิ่มเติมกับชุดแต่งวิกเตอร์นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นการครอบนะคะ ในส่วนของชุดแต่งวิกเตอร์ด้านหน้าเข้าไปนะคะ ในชุดของวิกเตอร์เขาจะมีมาทั้งชุดนะคะ เป็นชุดกันชนหน้า ชุดกันชนด้านท้าย แล้วก็ชุดคิ้วล้อ แล้วก็ชุดสปอยเลอร์บนด้านบนหลังคาด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราพาชมกันนะคะ รุ่นนี้เขามีการเพิ่มในส่วนของแพ็กเกจนะคะ ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดให้มาด้วยนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุด เพิ่มมาให้ค่ะ ไฟตัดหมอกเป็น LED ให้ด้วย ชุดไฟหน้านะคะ เป็นไฟที่ปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติเป็นแบบอัจฉริยะด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีการปรับสูงต่ำระหว่างการขับขี่ทางไกลให้ด้วย ด้านล่างมาพร้อมกับหูลากจูงนะคะ ที่เป็นหูลากจูงที่ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะคะ เชื่อมต่อกับตัวแชสซีตัวถังรถนั่นเองทำให้สามารถลากจูงได้ถึง 3.5 ตันกันเลยทีเดียวมา คู่หน้าเลย แล้วใต้ท้องกันกระแทกด้านหน้าค่ะ เรามีการเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของ แผ่นกันกระแทกเหล็กงานของแบรนด์ Outlander นั่นเองค่ะ สีแดงๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแผ่นกันกระแทกนะคะ ป้องกันนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ชุดเกียร์ชุดเพลาด้านล่างเพิ่มเติมค่ะ มาดูในส่วนของด้านล่างด้านข้างตัวรถค่ะ นี่เลยค่ะ ชุดงานวิกเตอร์เรามากับชุดคิ้วล้อขนาด 4 นิ้ว สีดำด้านนะคะ ให้แบบนี้เลย มาพร้อมกับการอัปเกรดความหล่อรองเท้าใหม่นะคะ ล้อใหม่ของ รุ่น Next Gen Ranger รุ่นสปอร์ตรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นแม็กเลนโซนะคะ จะบอกว่าลวดลายเนี่ยคล้ายแบรนด์อเมริกามากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นลายที่กำลังฮิตกำลังนิยมเลยนะคะ ในส่วนของวักนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็น by Lenso นั่นเองมาพร้อมกับยางโตโยนะคะ เป็นยาง Rugged Terrain นะคะโตโยไทย ตัว Country ให้แบบนี้เลยนะคะ กับไซส์ยางนะคะ ตัวนี้จะเป็น 275 55 R20 กันเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกด้านหน้านะคะ ในช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็น double wishbone ปีกนกอิสระสองชั้น แล้วก็เหล็กกันโคลงแล้วก็คอยล์สปริงนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็มีการเพิ่มความสูงนิดนึงด้วยนะคะ เดิมเนี่ยของ เจ้าสปอร์ตเนี่ยเขาก็จะเป็นแม็กขนาด 20 ให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าต้องการที่จะลุยเพิ่มขึ้นก็เพิ่มไซส์ยางนะคะ ที่เป็นยางระหว่าง all terrain กับไฮเวย์นั่นเองค่ะ ก็จะออกมาเป็น RT Rugged Terrain นั่นเอง อันนี้คือสัญลักษณ์ เครื่องยนต์นะคะ ในส่วนของแก้มข้างนะคะ ก็จะตัดด้วยขอบสี ดำเงาให้แบบนี้เลย เป็นเครื่องยนต์ซิงเกิลเทอร์โบนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร กับกำลังแรงม้า 170 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 405 นิวตันเมตร มากับเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนั่นเองค่ะ และในส่วนของแพ็กเกจการเสริมเข้าไปนะคะ ก็จะเพิ่มเติมในส่วนของกล้อง 360 องศารอบคัน เมื่อกี้ลืมให้ดูด้านหน้านะคะ มีกล้องด้านหน้าด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะ ด้านข้างนะคะ ที่กระจกมองข้างมีให้แบบนี้ทั้ง2ด้านเลยนะคะ แล้วก็มีไฟส่องพื้นนะคะ เป็น LED ชัดสว่าง เจิดจ้าให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เราก็จะมีระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบ Blind Spot นั่นเองค่ะ เป็นรูป รถนะคะ จะแสดงผลเมื่อมีรถเข้ามาอยู่ในเขตสัญญาณซ้ายขวาหลังนั่นเองค่ะ เวลาที่ลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนเลนนะคะ และไม่เปิดไฟเลี้ยวจะมีการกระพริบแล้วก็มีเสียงให้ด้วย ใส่เบ้ารองมือเปิดประตูให้นะคะ กันรอยเล็บรอยนิ้วมือนั่นเองค่ะ เป็นสีดำด้านแล้วก็ อะคริลิกคำว่าสปอร์ตด้านหน้า ตัวนี้การตกแต่งสปอร์ตนะคะเขาเน้นสีดำมาให้ทั้งคันเลยนะคะ จะเห็นว่าบันไดข้างราวหลังคาจะสีดำแบบนี้มาให้กับตัวรถกระจกมองข้างก็เป็นสีดำมาให้ ฝากระโปรงด้านหน้าก็ใส่อะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์มาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ล้อด้านหลังคิ้วล้อใส่มาให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเรามาดูความหล่อของรุ่นนี้ด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้าย signature นะคะ ที่เป็นสไตล์ของ เอเวอเรสต์ให้แบบนี้เลย เราใส่ชุดครอบเข้าไปนะคะ ด้านบน สปอยเลอร์มากับชุดงานแต่งของงานวิกเตอร์นั่นเองค่ะ ก็จะมี ทั้งสปอยเลอร์นะคะ ให้แบบนี้เลย ค่ะ แล้วก็ กันชนท้ายด้านหลังนะคะ ก็มากับสัญลักษณ์รูปนะคะ คล้ายๆจะเป็นรูปท่อคู่นะคะ ให้แบบนี้ อันนี้คือกันชนชุดแต่งของงานวิกเตอร์นั่นเองค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ฝาท้ายเขาก็จะเป็นฝาท้ายระบบ hands-free สามารถ kick sensor นะคะ เตะเปิดได้นะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้แบบนี้นะคะ ในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าเป็นระบบ kick sensor เป็นระบบ hands-free ให้ด้วยนะคะ เราใส่นี่เลยค่ะ ในส่วนของ scuff plate หรือว่ากันรอยด้านหลังนะคะ เป็นขอบเวลาลูกค้าอาจจะวางของแล้วมีการแบบว่าโดนขอบตัวถังรถนะคะ เราก็ป้องกันให้แบบนี้ และเห็นเป็นพรมนะคะ ตัวนี้จะเป็นพรม 6D นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ เป็นพรมปูทั้งคันรถให้แบบนี้เลย นะคะ ตัวนี้เขาก็จะเป็น แถวที่3นะคะ ปรับพับเรียบได้ แถวที่2ก็ปรับพับราบเรียบได้เช่นกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ คือในส่วนของ Next Gen Ranger Sport นอกจากนี้นะคะก็ในส่วนของแพ็กเกจก็อย่างที่เรียนแจ้งค่ะ ก็มาพร้อมกับความปลอดภัยหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบ กล้องมอง 360 องศารอบคันแล้วเขาก็ยังมีระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะคะ เตือนกันชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกด้านหน้า ระบบช่วยเบรกด้านหลัง ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัย เลี่ยงการปะทะหลังการชนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารค่ะ ภายในนะคะมีการอัปเกรดจอกลางใหม่นะคะ เพื่อรองรับในส่วนของกล้อง 360 องศาเราจากเดิมนะคะ 10 นิ้วเราเพิ่มเป็นขนาด 12 นิ้วจอกลาง ตัวนี้จะเป็นจอ multi-touch นะคะ ที่สามารถ touch screen ได้ แล้วก็ตั้งค่านะคะ ผ่านหน้าจอนี้เมนูต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือรถหรือว่าการตั้งค่าการใช้งานตัวรถนะคะ จะมีการใช้งานผ่านหน้าจอนี้นะคะ เราจะไม่มีคู่มือนะคะ ให้ เป็นเล่มๆนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าดูการใช้งานตัวนี้ อันนี้เป็นหน้าจอที่มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่แล้วนะคะ ก็จะมีเห็นกล้องมองรอบคันอย่างนี้ พร้อมมอง มุมสูงได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ช่องแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบ Dual Zone นะคะ แยกอิสระซ้าย ขวานะคะ เราก็สามารถปรับ sync กันได้นะคะ แยก ในส่วนของความเย็นได้สำหรับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้า มีแท่นชาร์จ wireless charge ให้ด้วยนะคะ ช่องต่อ USB Type A แล้วก็ Type C มีให้ครบครัน ชุดเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด มีให้แบบนี้ เบรกมือไฟฟ้านะคะ มีพร้อมกับทำงานกับระบบเบรกออโต้โฮให้ด้วยค่ะ โหมดการขับขี่นะคะ ตัวนี้เราก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือกด้วยนะคะ โหมด normal โหมด eco นะคะ โหมดถนนลื่นนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะที่เป็น multifunction นะคะ พวงมาลัยก็เป็นในส่วนของการควบคุมหน้าจอ ข้อมูลการขับขี่ตัวนี้เรามีขนาด 8 นิ้วนะคะสำหรับ Everest รุ่นสปอร์ต มีระบบควบคุมนะคะ ความเร็วแบบ Stop and Go นะคะ Cruise Control แบบอัตโนมัตินั่นเอง ซึ่งเสริมเข้ามาอยู่ในแพ็กเกจของเทคโนโลยีการขับขี่นั่นเองค่ะ ถุงลมนิรภัยภายในตัวรถห้องโดยสารทั้งหมดมี 7.7 ตำแหน่งนั่นเอง กุญแจให้มาเป็นแบบ Smart Keyless 2 ชุดให้แบบนี้นะคะ พร้อมปุ่ม Push Start นั่นเองค่ะ ระบบ กระจกมองหลังตัดแสงให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ระบบชุดไฟหน้าเป็นเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะคะ จะเป็นเบาะดำนะคะ หนังสังเคราะห์ปัก ปั๊มคำว่าสปอร์ตนะคะ ที่เบาะให้แบบนี้เลย ก็มีความหรูหรา มาก ๆ เลยสำหรับ Next Gen Everest บันไดข้างค่ะ ในส่วนของขอบคิ้วขอบประตูเราก็มีติดตั้งสครับเพจกันรอยให้ด้วย หล่อครบครันกันเลยค่ะสำหรับคันนี้ในเรื่องของการใช้งานนั่นเองค่ะ และนี่คือ Next Gen Everest รุ่นสปอร์ตนะคะ กับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Single Turbo 170 แรงม้านะคะ กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนั่นเองมาพร้อมกับแพ็กเกจเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ครบครันมากมายเลยค่ะ อย่างที่ได้เรียนแจ้งไป และยังมาพร้อมกับสมรรถนะการขับขี่ช่วงล่างนะคะ เขามาพร้อมกับระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP นะคะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HLA และลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำ ROM นั่นคือเทคโนโลยีที่ Ford ใส่ให้มาสำหรับมาตรฐานตัวรถของ Ford Next Gen Everest นั่นเองค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถมาพูดคุยกับเรรินได้นะคะ ช่องทางติดต่อนะคะ เบอร์โทร 0993294932 ID Line Ford_ใจดีนะคะ หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ช่องทางการติดต่อมีให้ลูกค้าได้อย่างรอบด้านเลย ถูกใจคันไหนชอบคันไหน ชอบวิวไหนคลิปไหนก็มาพูดคุยกันได้ และก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง Ford Pro ดีๆกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมในส่วนของการรีวิวรถ Ford ทุกรุ่นนะคะ มาให้ลูกค้าได้ชมกันแบบนี้อย่างต่อเนื่องเช่น เคยค่ะ และในวันนี้ค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สนใจรุ่นไหนก็โทรมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ